สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ผมช่องไมปัน
ไม่ปัน
วันนี้เราจะมาเดินสำรวจพี่เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผีเหี้ยอะไร
ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด วันนี้เราจะมาเดินสำรวจกัน
ตอนกลางคืน
ตอนตอนกลางคืนครับหมู่บ้านหมู่บ้านเนี้ย ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม
หมู่หก
หมู่หกนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจกันเลย แต่ว่า รอไอ้หน้าไอ้หน้าไอ้หน้าโง่ก่อน
ติดแฟน
เมื่อไหร่ใช่มันติดมันติดแฟน
คือไอ้ก้าวไอ้ก้าว มันติดจักรยานอย่างนั้น
ใช่มันติดจักรยาน
ถ้าเราไม่มีไฟฉายนะเราไม่ไปหรอก
ถ้าเราไม่มีไฟฉายเราก็ไม่ไปหรอกแต่เรามีไง
แต่ตรงนี้น่ากลัวมาก
ตรงนี้น่ากลัวมากนะครับ ได้ดู
ว้าว
ตอนเช้าชอบมีลิงมาโผล่
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่กลัวไง
เอาผมมันโหดเกิน
คลิปนี้บอกเลย
กระเทยร้องอ้อยเลยอะ
ดูคลิปบรรยากาศบนฟ้า
ดูดูบรรยากาศ
ไม่เห็นดาวสักดวงเลยครับ
โอ้โหเช็ด
มืดตึ๊บเลยมืดอย่างกับพริบตา
ฝนตก ก็มันกระพริบตา รอรอน้องเสียก้าวเรา
ตัดไปก่อนไป
แต่แล้ว ครับ
ตอนนี้ครับเราจะไปกันแค่สามคน
ไปเลยไปสามสาม
เพราะว่าไอ้ก้าวมันแหก อุบัติเหตุ
รถคว่ำ
เนี่ยถ่าย
นี่ดู
ถ้าไม่มีไฟฉายช่องนี้
ช่อง
<laughs> ถ้ามีไฟฉายช่องนี้กลัวแล้ว
เฮ้ยเราต้องทำ
อย่ามอง เดี๋ยวผมนำเอง โอ้ผมมีไฟฉาย
ใช่ใช่ให้คนมีไฟฉายเขาส่องเขาไปกันก่อนดีกว่าครับทุกคน
ก็หมาไม่ใช่หรอ
เราเราไม่
เราถ่ายด้วยตรงไหนที่น่ากลัว
เรากลัวหมา <laughs> คือเขาพี่ คลิปนี้บอกเลยครับเป็นคลิปที่ลำบากที่สุด
นี่น้ำ น้ำ
ที่แบบว่า
เฮ้ยเฮ้ยปูปูสะแหมปูแสมปูแสม
น้ำขึ้นนะ
ปูมันจะชอบขึ้นมาอยู่แถวๆนี้
อืมเนี่ยครับ
เพราะว่าน้ำมันขึ้นไง
แต่ตรงนี้ก็อย่าไปเล่นน้ำ
เราถ้าเราเจอปูแล้วเราจะฉายให้ดูนะครับ
นี่คือวิวหัวหินเรา
หัวหินได้จมน้ำแล้วนะครับ
เอ้ยถ้ามันมีเสียงเรือเพราะว่าเราอะอยู่ใกล้เรือ หลายๆ อี พี ที่แล้วทุกคนก็น่าจะไม่รู้
นะครับ
นี่ตอน
เรือปิง
เออปิ๊งปิ๊ง
ถ่ายให้ดู
ปิงปิงปิง
ซูมให้ซูม
ปิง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 เห็นไหมเนี่ยปิงครับทุกคน
เดี๋ยวเอ็มวงกลมสีแดงให้
ปลาเข็มปลาเข็มปลาเข็มให้เขาดูปลาเข็มด้วย
เห็นไหมครับแดงแดง
นะครับ
เดี๋ยวปลาเข็ม
แดงภาพอาจจะเบลอนะครับเพราะว่าตอนกลางคืน
ปลาเหว
ใกล้
เฮ้ยมีปลาด้วยกะ
ไหน
เนี่ยเห็นไหมนะ
ไม่ใช่ปลาปลา
เฮ้ยปลา
ปลาปลา
ปลา
ปลากัดปะ
ปลานะครับแต่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นในกล้องนะ
ปลาปลาอะไร
เอาไปดิรออะไร
จะไป
ว่าเดี๋ยวมันตัด
วงกลมให้
เดี๋ยวไปวงกลมให้ทีหลัง
ปิงเล่นเลย อันนี้ครับเป็น วิวไอ้นี่
เอางี้นะครับ
นู่นตรงบ่อบ่อคันบ่อ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละที่น่ากลัวที่สุดนะครับแต่มันมืดมากเลย
ซูมได้ไม่ใช่ซูมได้
เราเดินที่ไหน
ไม่ไปตรงนู้นนี่ก็หมา
อย่าวิ่งเอ้ยอย่าวิ่ง
อย่า
อย่าอย่า
ดำรงสติแล้ว
เรามาถ่ายคลิปกันดีๆครับอย่าเถอะ
กลัวกลัวอยู่
เราจิตใจเรากลัวนะครับแต่เราก็ต้องกล้านะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมเลยนะคลิปเราอาจจะแบบมาห้านที
ซูมนะ
เชื่อไหมทุกคนผมเดินไปผมระแวงหลัง
นี่ซูมซูม นี่คือหมู่บ้านครับ ซูมซูมซูม
ทำอี พี ที่แล้วนะไหมครับทุกคน
บ้านเป็นรูปเลยวะ
อี อี พี อะไรวะ
สี่เหลี่ยม
อี พี อะไรวะที่ที่เรามาตรงเนี้ยเปิดคลิปกันตรงเนี้ย
อืม
จำไม่ได้เลย
อ๋อ อี พี ทุกหอย
เออทุบหอยทุบหอย
นั่นแหละ
เฮ้ยอย่ารีบเดินดิรอกันมั่งดิ
อีกูยัง
อยู่แล้ว
รู้ความรู้สึกของพวกมึงอะโอ้มึงอะกลัวเดินเวลาเดินกูรู้แล้วว่าไม่กลัว ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้
เชี่ยกล้องบิดผมจะไปกันอีกรอบแต่คราวนี้ใครวิ่ง
ที่จริงอะกูไม่กลัวแต่กูวิ่งหลอกพวกมึงเฉยๆแหละ
โดนโดน เดินไปเรื่อยๆนะ
กูกูน่าจะขี้โม้นะที่ห้อง
ครับเราอยู่ด้วยกันสองคนในจูน้ำหน้า
เออ
ห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งนะ
กูไม่กลัวหรอก
เราไม่กลัวอยู่แล้ว
พี่นางรำพี่นางรำ
<laughs>
ตกใจเลยครับ
น้องแมว มีเสียงอะไรเล็กน้อย
มึงต้องไปดูกล้องที่ว่ามึงจับแขกไก่คนนั้น เนี่ยตรงนี้ น่ากลัวมากเลยนะครับ
ดูครับจับแขนกันแน่นชิบหาย
ตรงนี้นะ
ตรงนี้น่ากลัวที่เราเจอท่อยอไม่ไม่บอกท่อยอไปว่าอะไร
แล้วก็เจออะไรนะ
ครับผ่านมาแล้ว
มันมีนี่ตรงนี้ก็น่ากลัวอยู่ ถ่าย
มองไม่เห็นนะครับมืด
มอนมองไม่เห็นหรอกมันมืด มีไฟฉายก็เครียด
เราไปดูปิงปะ
วิ่งกันอยู่หรือเปล่า
โอ้
รอบนี้เราสัญญาว่าจะไม่วิ่ง เราเมื่อกี้เราใจหายแวบเลย
ถ้าเก้าถ้าเก้าหมา ตามที่
ไอ้นี่ผมผมตัวเดิม
ก็จับที่ทำเมียด้วยเก้า เว้ยแล้วเว้ย
เว้ย
ไอ้มอก มึงอย่านะ
ไอ้ก๊อฟ
มึงอย่าดิ
มันเดินออกมา
บอกไป
มันไม่กลับ
บอกไป
ไปเดี๋ยวกลับ
ไปดิก๊อฟพี่โลเลย
แค่ตกใจหนึ่งว่าหมาเห่าแบบยังไม่ได้ตั้งตัว
เฮ้ยก๊อฟขออยู่ฝั่งเดียวกับมึงดิ
โอ้ยเฮียแล้วมึงให้กูอยู่ฝั่งนี้นะ
นี่หมา
มึงนำเอง
เดินไวๆดิ
กูไม่กลัวแล้วเอ้ยอย่า อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวมันกัด บอกไป
ไป
ตัดไปนะ
เฮ้ยบอกครับอยู่ฝั่งนี้ดิ
ดูคือ
เอ้าโหทิ้งกู
ไปด้วยกันดิ
เออขวาอยู่ตรงกลาง
แหวไอ้ตาเอาไปอยู่ในตู้
เฮ้ยไอ้จูถ้ามึงทิ้งกูนะ
ไม่ดีขึ้นเลย
กูงอน
ไม่เงิน
ครับจับคอกันด้วย
ธรรมดาไอ้เหี้ยอะไรกู
เพื่อนกันก็เพื่อนกันเถอะไอ้สัตว์คุยอ่ะ ไอ้เหี้ยผีตามมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาดิกูต่อยตายมา
พวกมึงอะวิ่งก่อนกู
ไอ้เหี้ยปันถ้าคุยจะตายกูวิ่ง
กูวิ่ง โอ้ไอ้ปันไม่ทำให้กูวิ่งดิ แม่งวิ่งแซงกูเลยกูวิ่งไป
กลับนะครับ
กลับมาจบคลิปยัง
จบคลิปตรงนี้
เราสัญญากันไว้ว่าเราจะไม่วิ่งแล้ว
มันทำไม่ได้ ไว้อีพีนะ
เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้คนถ่ายเนี่ย มันตกใจเลย
น่ากลัว มามาปิดคลิปกันดีกว่า
เหี้ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
เห็น
อยู่ตรงนู้นดีกว่า
ไม่เอาตรงนี้คนเยอะ
เห็น
ไปเราก็จบคลิปแบบ
โอ้เดี๋ยวเข้า
กด
<coughs> กดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
ไลค์แชร์
MY.PUN ด้วยนะครับเพราะว่า
ด้วยนะครับ
อี พี หน้า
จะมาทำอีก
อาจจะ อาจจะทำอีกเพราะว่าเราสัญญากันไม่ได้น่ากลัวจริงๆ
ปัง
ได้ได้
<laughs>